แม้ว่าหัวใจ จะร้าวสักกี่ครั้ง แตกสลายสักกี่หน จุดประสงค์เดียว คือมันต้องเปิด เมื่อคุณเข้าใจ จุดประสงค์ของหัวใจ คุณอาจปล่อยให้มันแตกสลายไป อย่างสุดซึ้ง ไม่ว่าจะพังทลายด้วยแรงบันดาลใจ หรือแตกสลายผ่านการหลอกลวง เมื่อหัวใจของคุณเปิดอย่างสมบูรณ์ จะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการมีชีวิตอยู่ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดี ของทุกคน ไม่ได้หมายความว่า คุณต้องทนทุกข์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หมายความถึง คุณถูกดึงดูดให้รัก หัวใจตัวเองอย่างสุดซึ้ง โครงสร้างของความเป็นจริง จะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับทุกคน นี่คือหัวใจ ของความสามัคคี ทุกอย่างเพื่อความรัก เมื่อทุกอย่างค่อยๆเปิดเผย โปรดอยู่ในความสงบ ใคร่ครวญ ในพื้นที่หัวใจของคุณ มันทำให้รู้ว่า คุณติดอยู่ ในกับดักใด ความเชื่อแบบใดมาหลายภพชาติ นี่คือโอกาสของการขยายหัวใจ เท่าที่จะสามารถทำ เพื่อความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของคุณ ความรักที่บริสุทธิ์และความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ คุณคนที่รัก คุณอยู่ที่นี่ เพื่อตระหนักถึงความรักที่บริสุทธิ์ในตัวคุณ ความรักที่บริสุทธิ์รอบตัวคุณ และเพื่อยกระดับตัวเองเข้าสู่มิติที่ห้า แห่งความรักอันบริสุทธิ์ แต่ทุกประสบการณ์ของคุณเข้าสู่มิติที่ห้า แห่งความรักอันบริสุทธิ์ คุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ คุณต้องการความเป็นอยู่ที่ดี คุณต้องการอิสระ คุณต้องการขยาย ยกระดับตัวเองเข้าสู่มิติที่ห้า แห่งความรักอันบริสุทธิ์ เปิดใจ เปิดใจ เปิดใจของคุณให้เต็มที่กว่าที่เคย สู่ความรัก สู่ความมหัศจรรย์ สู่ความเป็นไปได้ สู่การรู้อย่างถ่องแท้ ถึงทุกสิ่งที่คุณเป็น อาจารย์ คุณอยู่ที่นี่ด้วยความรักที่บริสุทธิ์ คุณมาที่นี่เพื่อสร้างความรักที่บริสุทธิ์ คุณอยู่ที่นี่เพื่อสร้างความรักที่บริสุทธิ์ คุณมาที่นี่เพื่อรับรู้ถึงความรักอันบริสุทธิ์ ในประสบการณ์ของคุณ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีข้อจำกัด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณเป็นใคร และพลังที่คุณมี ความรักที่มีอยู่ในตัวคุณ และความรักที่อยู่ที่นี่ เพื่อให้คุณรับรู้ ในมิติที่ห้า ของความรักอันบริสุทธิ์ มีแรงบันดาลใจ นวัตกรรม สัญชาตญาณ ความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกสนาน การเล่น ความเชี่ยวชาญ ในมิติที่ห้า มีรากฐานของปัญญา ที่เป็นประสบการณ์ของคุณ มีพระคุณและความไร้เดียงสา หลั่งไหลมาไม่สิ้นสุด คุณคู่ควรกับทั้งหมดนี้หรือไม่ เรารู้ว่าคุณเป็น คุณสมควรที่จะอยู่ในความรักที่บริสุทธิ์หรือไม่ เรารู้ว่าคุณทำ คุณมีพลังมากพอ ที่จะสร้างความจริงนี้ ด้วยตัวคุณเองหรือไม่ อย่างแน่นอน คุณได้รับเลือก คุณได้รับเลือก และเรารู้ ว่าบางครั้ง ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ในการรัก อยู่ในความรักที่บริสุทธิ์ เดินตามแสงสว่าง ปล่อยให้พลังงาน และแสงสว่างนำทาง ดำเนินชีวิตในระดับเหล่านี้ บางครั้งต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ในการไปสู่มุมมองที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด ในความกล้าหาญ ในการอนุญาตและรับการสำแดงที่ยิ่งใหญ่ ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการเป็นอิสระ คุณเคยคิดถึงความกล้าหาญที่จะปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระหรือไม่ และนี่เป็นเพราะคุณมักจะไม่เห็นในมิติที่ต่ำกว่าของจิตสำนึก คนจำนวนมากใช้ชีวิตในระดับเสรีภาพนี้ รอจนกว่าคุณจะทำ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ นั่นเป็นเรื่องราวของคุณ ฉันไม่เห็นผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันไม่รู้จักใครที่ใช้ชีวิตแบบนี้ ตอนนี้ฉันเห็นทุกคนดิ้นรนและพยายามทำงานหนัก ผลักดัน บังคับ พูดคุยเกี่ยวกับการเมือง พยายามที่จะเปลี่ยนโลก พยายามที่จะเปลี่ยนผู้คน พยายามที่จะเปลี่ยนคู่ครอง และลูกๆของพวกเขา สมาชิกในครอบครัวของพวกเขา เพื่อนร่วมงาน พนักงานของพวกเขา คุณจะเห็นทั้งหมดนั้น จนกว่าคุณจะเข้าสู่ความรักที่บริสุทธิ์ แล้วคุณจะเห็น แล้วคุณจะเห็น มีอีกหลายคน มีอีกหลายอย่าง และมีอีกมากมาย แต่พวกมันอยู่รอบๆตัวคุณ และคุณดึงมันมาให้คุณ และคุณวาดทั้งหมดนี้มาให้คุณ และคุณจะไม่รู้สึกว่าต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลง คุณจะรู้สึกถึงพลังของการเป็นทั้งหมดที่คุณเป็น และสำหรับพวกคุณส่วนใหญ่ ถ้าเราบอกว่าคุณเป็นใคร คุณคือใคร บางคนที่บอกว่าแสง หลายคนคงบอกรัก ความรัก เบา พระเจ้า ผู้สร้าง นาย คุณคือใคร แสงสว่าง คุณคือใคร รัก มันกล้าหาญมากที่จะเป็นแสงสว่างที่คุณเป็น และความรักที่คุณเป็น จนกระทั่งคุณรู้แจ้งเห็นจริง จนกระทั่งมันหลอมรวมในตัวคุณอย่างสมบูรณ์ ว่าคุณคือจิตสำนึก และพลังงานที่สร้างทุกสิ่ง จนกระทั่งคุณตระหนักว่าคุณเป็นอย่างนั้น แหล่งที่มา พระเจ้า ความถี่ศักดิ์สิทธิ์ พลังงานและแสงสว่าง คุณเป็น และคุณยังเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งคุณสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการขยาย และความสุข การแสดงออก และประสบการณ์ คุณมาเป็นสิ่งที่คุณเป็น คุณมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อใช้ชีวิตอย่างขาดแคลนและจำกัด ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อดิ้นรนและทนทุกข์ ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อปฏิเสธของขวัญและความสามารถของคุณ ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อเล่นเล็กๆน้อยๆ ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อเจ็บป่วย แตกสลาย เหน็ดเหนื่อย และชรา คุณมาที่นี่เพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คุณมาที่นี่เพื่อรักอย่างเต็มที่ คุณมาที่นี่เพื่อเป็นทุกอย่างที่คุณเป็น คุณมาที่นี่เพื่อแสดงสิ่งที่คุณเป็น คุณมาที่นี่เพื่อขยายความ คุณมาที่นี่เพื่อรับประสบการณ์อันน่าทึ่งที่รอคุณอยู่ มันคือศักยภาพทั้งหมด เป็นไปได้ทั้งหมด และตอนนี้อยู่ที่นี่ และคุณสามารถรับรู้ได้ สำหรับพวกคุณบางคน ที่ความฝันอันยิ่งใหญ่นั้น ไม่ยิ่งใหญ่อีกต่อไป มันเป็นเพียงขั้นตอนที่สมบูรณ์แบบขั้นต่อไปที่ชัดเจนและมีเหตุผล สำหรับพวกคุณบางคน ความฝันอันยิ่งใหญ่ ได้เชื้อเชิญคุณเข้าสู่ระดับใหม่ของการตระหนักรู้และการขยายตัว และคุณก็อยู่ที่นั่น และคุณบางคนยังคงเล่นเกมเก่าอยู่เป็นระยะระยะ ด้วยความขาด ความจำกัด ความกลัว การพลัดพราก แต่น้อยลงกว่าที่เคยเป็นมามาก น้อยกว่าที่เคยเป็นมา คุณได้รับสิ่งนี้จริงๆ เพราะคุณบางคนยึดมั่นในข้อจำกัดของตัวเองมาก เหมือนกับจรวดที่พร้อมจะระเบิดขึ้นสู่ท้องฟ้า และคุณกำลังไขว่คว้าที่จะอยู่ในที่ที่คุณอยู่ เพราะกลัวสิ่งแปลกปลอม เพราะกลัวการขยายตัว เพราะกลัวโมเมนตัม เพราะกลัวควอนตัมลีปที่คุณรู้ว่ากำลังสำแดงตัวให้คุณเห็น ดังนั้นทุกครั้ง เจ้านาย ความกลัวเป็นเรื่องงี่เง่า ข้อจำกัดเป็นเรื่องงี่เง่า ขาด โง่ แยก หรือไม่ มันโง่มาก เพราะมันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ปล่อยมันไป ระเบิดออก ก้าวกระโดดควอนตัม ขี่คลื่น เต้นรำ ร้องเพลงไปกันเถิด นำควอนตัมก้าวไปสู่อีกระดับ ศักยภาพความเป็นไปได้ในระดับถัดไป ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก และความมหัศจรรย์ทั้งหมด อยู่ที่นี่เพื่อคุณ ก้าวสู่ความสมบูรณ์แบบของคุณ ก้าวเข้าสู่อิสรภาพนี้ ปล่อยให้การขยายตัวนี้ เป็นสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยวางและปล่อยให้ทุกอย่างเข้ามาหาคุณ ปล่อยวางและปล่อยให้ทุกอย่างเข้ามาหาคุณ ไปกันเถอะ ปล่อยให้ทุกอย่างเข้ามาหาคุณ เรารักคุณเสมอ